ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับเป็นวันที่สิบแปดนะครับ วันศุกร์ที่สิบแปดกันยาเอ้ยสิบแปดตุลาหกเจ็ดนะครับ พอดีเมื่อวานนี้ฝนตกนะครับตกแรงเลยนะครับ ตกแรงเลย ช่วงค่ำๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ มืดฟ้ามัวดินแล้วก็ฟ้าก็คำรามแรงหลังจากที่ฝนตกมาแล้วสองวันติดนะครับสองวันติดติด ก็วันพุธ เวลากลางคืนแล้วก็วันพฤหัสตอนเย็นนะครับ คราวนี้อาอากาศนะครับความชื้นสัมผัสนะครับบริเวณ บริเวณที่ ที่เราปลูก ทุเรียนนะครับ พร้อมกับดินก็มีความชื้นอากาศ ก็มีความชื้นสัมผัสด้วยนะครับ โดยเฉพาะ ทุเรียนจะได้รับไนโตรเจน จากน้ำแล้วก็ มีแสงแดดออกด้วยนะครับตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ ก็เลยมาดูภาพรวมของทุเรียนเมื่อได้รับ ความชื้นทางดินด้วยความชื้นสัมผัส บริเวณรอบๆด้วยแล้วก็ได้รับแสงแดดด้วยนะครับ ก็อุณหภูมิในลักษณะอย่างนี้ทุเรียนจะทำการสังเคราะห์แสงได้ดีมากนะครับถ้าหากเรามีธาตุอาหารทางดินให้เขาได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ดูตามสภาพรวมนะครับที่เอาต้นที่ใกล้บ้านที่สุดนะครับพอดีเดินออกมา พอดีก็เลยเห็น อะไรหลายๆอย่างที่จะพาเพื่อนสมาชิกทำการสังเกต ของทุเรียนนะครับ หนึ่งในเรื่องของ ความแข็งแรงนะครับเราจะดูได้จากการชูชันของใบนะครับแล้วก็ยอดนะครับ เพื่อนสมาชิกลองสังเกตดูนะครับเนี่ย คือยอดเขาจะชี้โด่ขึ้นขึ้นมานะครับทุกทุกยอดเลยนะครับนี่คือการตื่นตัวของเขา เมื่อเขาได้รับความสมดุลในเรื่องของดินน้ำอากาศนะครับแล้วก็ธาตุอาหารที่เขาได้รับเขาก็จะ ชูชันของยอดและใบใบเขาก็จะถ่างออกหากันนะครับออกจากกัน สมาชิกลองสังเกตดูนะครับใบก็จะถ่างออกปกติใบเขาจะไม่ทับกันนะครับใบก็จะไม่ทับกันถ้าเขาแข็งแรงส่วนใบนี้ก็ยังถือว่าทับอยู่ปกติก็จะต้องยกอยู่ในระดับอย่างนี้นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูมาหลายปีนะครับถ้าทุเรียนสมบูรณ์แข็งแรงตอนเช้าๆจะพยายามยกนะครับจะยกได้มากได้น้อยแต่เราก็สังเกตเห็นได้นะครับยกเว้นนะครับมีข้อยกเว้นยกเว้นกรณีที่มีใบอ่อนเยอะๆนะครับแล้วก็ถอดยะถอดถอดยอดยาวๆเนี่ยยอดอ่อนเนี่ยมันยาวพอยาวปุ๊บแล้วก็มีใบอ่อนเดี๋ยวใบอ่อนยกตัวอย่างเนี่ยใบอ่อนประมาณนี้ นะครับหรือใบอ่อนประมาณนี้นี่นี่ที่มีใบหนาๆใบเยอะๆนะครับพอใบเยอะๆปุ๊บเนี่ย ยอดตัวนี้เขามีความอ่อนพออ่อนปุ๊บเขาก็จะลู่ลงประมาณนี้อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับมันจะยกไม่ไหวนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้เซลล์ตรงเนี้ย เขายังไม่แข็งแรงธาตุแคลเซียมยังสะสมไม่เพียงพอยัง คือ ธาตุแคลเซียม มีประโยชน์ต่อการสร้างผนังเซลล์ให้แข็งแรงนะครับบังเอิญก็เป็นยอดใหม่พอยอดใหม่ผนังเซลล์และธาตุแคลเซียมยังสะสมไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะอ่อนลู่ลงก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆในเรื่องธาตุอาหารมันจะแข็งแรงโดยอัตโนมัติแต่ในเรื่องของยอดใหม่อย่างเงี้ยมันยัง คือมันยังเบาอยู่นะครับใบพวกนี้มันยังน้อยอยู่นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเนี่ยยังมาดูยอดนี้เห็นไหมครับเขาจะชูชันขึ้นยกขึ้นนะครับทุกที่ทุกอันยกเว้นที่ที่ใบมันเริ่มหนาเริ่มหนักเขาเรียกว่าเริ่มหนักใบนะครับมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อันนั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติ เอ่อหนึ่งยอดยกสอง ใบชูชันนะครับใบพยายามที่จะดีดตัวแล้วก็พยายามแยกห่างออกจากกันเพื่อแย่งกันรับการสังเคราะห์แสงเห็นไหมเพื่อนสมาชิกตัวนี้มันจะทับกันอยู่นิดนึง เขาพยายามที่จะยกขึ้นตัวนี้และตัวนี้ก็พยายามที่จะดีดออกรับแสงเห็นไหมครับนี่คือธรรมชาติของของพืชจะเป็นประมาณนั้นเพื่อนสมาชิกสังเกตดูไหมเนี่ย คือมันจะไม่ทับซ้อนกันนะครับใบใบทุเรียนนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะชิดกันแต่มันก็ไม่คือมันไม่ติดกันนะครับเนี่ยใบนี้ก็เหมือนกันนะครับเท่าที่สังเกตมันจะทางออกเหมือนเหมือนนิ้วมือเรานะครับแยกออกเป็นใบใครใบมันเพื่อรับอากาศเพื่อรับแสงนะครับนั่นคือ ทุเรียนที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ส่วนส่วนใบใบไหนดูที่ใบแก่นะครับถ้าใบแก่มันมันดำใบใบใหญ่ใบหนามันดำยอดต่อไปก็จะสมบูรณ์แข็งแรง เนื่องจากว่าธาตุอาหารที่เขาสะสมอยู่ในใบนี้มันมีเยอะนะครับแล้วเขาก็เอาเอาอาหารที่อยู่ในใบพวกเขียวๆนี่แหละครับเพื่อที่จะไปเลี้ยงยอดใหม่นะครับเลี้ยงยอดใหม่แล้วก็ใบใหม่ใบอ่อนเขาก็ ส่งสารอาหารมาเลี้ยงยอดจนกว่าสารอาหารในใบพวกนี้มันหมดนะครับพอหมดแล้วมันก็ค่อยๆเหลืองแล้วก็ร่วงหมดอายุไปนั่นคือธรรมชาติของของพืชอันนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งใบใหญ่ใบหนาใบเขียวใบมัน ยอดยิ่งสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเขาจะเอาอาหารนี้มาเลี้ยงยอดตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็จนกว่าใบพวกนี้สังเคราะห์แสงได้เขียวได้แล้วตัวนี้ก็หมดธาตุอาหารก็หมดอายุไปด้วยแล้วก็เหลืองแล้วก็ร่วงประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญจำเป็นอย่างยิ่งว่าทำอย่างไรเราจะทำใบให้ใบใหญ่ใบหนาใบเขียวใบมันเพื่อเป็นโรงครัวสะสมอาหารเพื่อที่จะได้ยอดต่อไปเพื่อที่จะได้ใบต่อไปที่สมบูรณ์ที่แข็งแรงและยาวอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญมันจะสร้างความสมดุลซึ่งกันและกันนะครับนี่คือในเรื่องของการ สะสมอาหารทางใบและก็การสร้างใบการสร้างใบมันมีความสำคัญมากนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับถ้าใบใบ ถ้าเราทำใบใบใบนี้นะครับใบใบแรกนะครับใบแรกไม่ดียอดต่อไปก็จะออกมาไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะว่าธาตุอาหารมันมีจำนวนน้อยเพราะฉะนั้นทุเรียนเวลาปลูกนะครับท่านใดปลูกแล้วเป็นใบเล็กใบพอเลี้ยงต้น ใบเล็กๆใบแคบๆใบสั้นๆใบบางๆหรือใบห่างๆใบไม่ค่อยมีอย่างเนี้ยนี่คืออันตรายเป็นเป็นสัญญาณอันตรายที่ทุเรียนจะแคระแกนนะครับแคระแกนก็คือยอดมันจะไม่ยาวมันจะไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นก็ให้ปรับนะครับหลายๆคลิปหลายๆ YouTube หลายๆหลักวิชาการเขาจะแนะนำอย่างเสมอว่าให้ทำดินให้สมบูรณ์ให้อาหารให้ครบให้ให้น้ำให้อาหารทั้งหลายทั้งมวลนี้เพื่อเพื่อวัตถุประสงค์อะไรเพื่อที่จะสร้างใบให้ใบใหญ่ใบหนาใบเขียวพอใบใหญ่ใบหนาใบเขียวมันก็เลี้ยงยอดใบใหม่ถอดยอดใหม่ใบมันก็จะสมบูรณ์แล้วทุเรียนก็จะ แข็งแรงแล้วก็จะเจริญเติบโตได้เร็วนั่นคือเป็นเป็นหลักการจะเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้น จึงจึงเน้นนะครับในเรื่องของดินก็ดีธาตุอาหารก็ดีจุลินทรีย์ก็ดี อากาศก็ดีน้ำก็ดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือในเรื่องของมันมีผลคล้ายๆว่ามันเป็นลูกโซ่ของกันและกันครับมาดูต้นนี้นะครับต้นนี้จะแชร์ในคลิปนี้ร่วมกันนะครับ เพื่อให้อยู่ในคลิปเดียวกันต้นนี้ใบถอดยอดตัวนี้ผมเอ่อมันขาดธาตุทั้งผมทำคลิปก่อนที่บอกว่ามันขาดทั้งธาตุแมงกานีสธาตุเหล็กธาตุอ่า อ่าแมกนีเซียมผมเอาแมกนีเซียมไนเตรตมาราดนะครับไม่หายดีขึ้นนิดนึงที่ผมฉีดธาตุอาหารรองเสริมนะครับเนี่ยใบเดิมเป็นเหลืองๆนะครับธาตุเหลืองมากๆก็จะเป็นธาตุเหล็กนะครับแล้วตัวนี้ก็มีการเค็มปุ๋ยไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมมันเค็มนะครับ ในเรื่องของใบเหลืองผมฉีดทางใบด้วยราดทางดินด้วยนะครับไม่หายแต่ดีขึ้นนะครับแต่ดีขึ้นมีสุขภาพดีขึ้น แต่ไม่หายขาดเพราะใบมันแก่แล้วมันจะ คือจะให้หายปุ๊บปั๊บไปเขียวเลยไม่ได้นะครับแต่สังเกตมันจะหายจากยอดใหม่เห็นไหมครับนี่ที่ใบใหม่ที่เป็นใบอ่อนเนี่ยครับเนี่ยที่เป็นใบอ่อนใบพวกนี้มันจะหายจากรอบใบใหม่เพราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิก ทำความเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะพอใบเหลืองแล้วฉีดแล้วก็ไม่หายเอาปุ๋ยใส่แล้วก็ไม่หายไม่หายนะครับมันเพียงแต่ดีขึ้นและสุขภาพแข็งแรงขึ้นมันเป็นเหมือนคนเป็นโรคเบาหวานโรคมะเร็งนะครับก็แค่อาการดีขึ้นนะครับเท่านั้นเองจนรอจนกว่าเขา หมดอายุไปส่วนใบใหม่ออกมาเนี่ยมันจะหายนะครับนั่นคือประมาณนี้นี่คือเปรียบเทียบไม่เห็นคราวนี้ย้อนมาในเรื่องของทำไมใบตัวนี้นะครับ ใบตัวนี้มันทำไมร่วงนะครับ กิ่งนี้เป็นอาการขาดอ่าเป็นอาการเค็มปุ๋ยเนี่ยสังเกตผมทำหลายคลิปแล้วครับ อาการเค็มปุ๋ยดูไม่ยากนะครับ ดูไม่ยากตรงที่คอมันนี่ครับนี่นี่คอมันจะโค้งงอนี่นี่ คือก้านใบนะครับ ก้านใบมันจะ คือมันจะเล็กเรียวมันไม่โป่งนะครับ มันจะไม่โป่ง พอไม่โป่ง มันก็จะยืดยาวด้วยไนโตรเจน แล้วมันก็จะหักหักงอ นี่นี่คือเป็นเป็นอานุภาพ เป็นประสิทธิภาพของปุ๋ยไนโตรเจนนะครับเนี่ย ถามว่ามันทำไมเป็นเฉพาะกิ่งนี้ เพราะกิ่งนี้เวลาผมใส่ปุ๋ย ผมเน้นในส่วนของรากที่มันเป็นเป็นพวกนี้ไม่ว่าจะแคลเซียมไนเตรตก็ดี ไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมไนเตรตก็ดี ผมโรยฝั่งนี้เป็นจำนวนมาก แต่บังเอิญหัวตัวนี้มันแตกครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่คือเหตุผลนะครับเนี่ยหัวมันแตกนะครับเพราะพอมันแตกแล้วน้ำมันออกข้างเดียวมันไปข้างเดียวนี่เวลามันอยู่เงี้ยน้ำมันก็เลยไปข้างนี้ข้างเดียว แต่ตัวเนี้ยมัน คือมันไม่ค่อยมา มันมาน้อยนะครับ มันมาน้อยนี่มันแตกอยู่ตรงนี้ นี่คือสาเหตุครับ ก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ออกไปนะครับ เปลี่ยนหัวตัวนี้ออกนะครับ ให้มันเหวี่ยงให้เต็มที่นะครับ เนี่ยนี่คือสาเหตุ อาจจะตัดหญ้าโดนหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็พอเราเปลี่ยนหัวแล้วน้ำมันจะกระจายมาทั่ว พอมันได้รับน้ำฝั่งนี้น้อยนะครับ แล้วพอพอรากฝั่งเนี้ยเขาได้เค็มปุ๋ย ทุเรียนเขาบอกว่ารากใครกิ่งมันนะครับ รากใครกิ่งมัน แสดงว่ารากฝั่งนี้นะครับ กิ่งตัวนี้รากมันมาทางนี้ พอให้ปุ๋ยบริเวณรอบๆ แล้วน้ำตัวนี้มาไม่ถึง มาถึงแต่มันมาน้อยนะครับจำนวนมันน้อย แล้วมันเลยมันเลยร้อน รากหากินเขานี่มันร้อน พอร้อนปุ๊บรากไหม้พอรากไหม้ปุ๊บทิ้งใบทิ้งกิ่ง นี่คือสาเหตุหนึ่งนะครับนี่นี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ที่ที่ผมสังเกตดูว่า เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร แล้วอันอื่นมันทำไมไม่เป็นอะไรอย่างนี้นะ พอมาดูเป็นท่อน้ำผมก็เลยไปยิงสปริงเกอร์ ดูน้ำมันไม่ทั่วถึง คือมันไม่เหวี่ยงรอบนะครับ ทางนี้ก็แห้ง แต่ดีที่ที่ดูวันนี้ที่เห็นเปียกนั่นคือฝนมันตกเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์นะครับ นี่คือเป็นเกร็ด เคล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆก็จะได้รู้ว่าในเรื่องของการสะสมอาหารทางใบให้ใบใหญ่ใบหนาใบเขียวใบมันต้องทำให้ได้ สองในเรื่องของ ใบเหลือง ทำแล้วมันไม่หายขาดนะครับ มันไม่เขียวปึ๊บปั๊บนะครับ อันนี้คือประเด็นที่สองประเด็นที่สามเนี่ยกรณียอดกิ่งไหม้อย่างเงี้ย หรือบางทีไหม้รอบต้นเนี่ย ให้คิดเสมอมาสังเกตดูตรงนี้ ถ้าคอมันหักหักแล้วแล้วก้านใบมันเรียวๆผอมๆแล้วก็งองอนี่คือปุ๋ยนะครับเค็มปุ๋ยนะครับเค็มปุ๋ยแค่นั้นแหละสามประเด็นหลักๆที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกสำหรับวันนี้นะครับเช้าๆวันนี้แต่แดดจ้ามากเลยหนึ่งโมงเศษๆนะครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ก็ให้เพื่อนสมาชิกลองวิเคราะห์ ดูว่า มีส่วนใดข้อใดที่สามารถจะไปปรับแล้วก็ไปสังเกตแล้วก็ไป เพื่อปรับใช้ในสวนทุเรียนของแต่ละท่านก็คงจะฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ